คลิปแรกเป็นคลิป Q&A ครับ ผมเคยตดใส่มิ้นตดใส่ปุ๊บมิ้นเอานิ้วเสียบเข้าก้นผมเลยเอ้ยไม่เคยเจอนางเอกแบบนี้พุ่งใส่ทุกคนเคมีนะเคมีนะพุ่งใส่ทุกคน <laughs> เราก็ไม่รู้ไงเขาบอกเฮ้ยไปเป็นพระเอก MV เป็นพระเอก MV จริงๆเป็นพระเอก MV จริงๆเต้ยเว้ยเฮ้ยเต้ยเว้ยเฮ้ยเต้ยเว้ยเฮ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 ้ย ครับเฮ้ยเราจะเปิดแล้วเหรอ
เปิดไปแล้วครับผม
ถ่ายไปแล้วเหรอ
ใช่เขาถ่ายแล้วแค่นี้เลย
อ้าว นี่คือการกลับมาครั้งแรกของผมนะครับ เพราะว่าไม่ถ่ายมานานมากแล้วก็จะมาในชื่อช่องใหม่ชื่อว่าเต้ยเว้ยเฮ้ยช่วยคิดหน่อยว่าจะเปิดยังไงดี เปิดแบบเต้ยเว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยหรือว่าจะเต้ยเว้ยเฮ้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยหรือว่าจะเต้ยเว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย ให้แฟนเสนอมาใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะดู
เต้ยเว้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ เฮ้
เปิดก็หมดเวลาแล้ว
คลิปแรกเป็นคลิปอะไรคะวันนี้
คลิปแรกเป็นคลิป Q&A ครับ ซึ่งเราก็ทำ story ใน IG ไปถามแฟนคลับทุกท่านแล้ว และทุกท่านก็ส่งคำถามมาเยอะมากเลย เราก็มา crop มาให้ทีมงานเลือกด้วยว่าจะถามอะไร
ตอบได้ทุกคำถามไหมคะ
ได้ทุกคำถามครับ
พี่เต้ยน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่หรอคะ
คำถามง่ายมากเลย 182 เซนครับ แล้วก็น้ำหนัก 75 ครับ
เริ่มเข้าวงการบันเทิงได้ยังไงคะ
เข้าจากแป๊บนึงนะมันมีฝุ่นอยู่ด้านหน้า เริ่มเข้าวงการจากการประกวดครับ จริง ๆ แล้วก่อนหน้าประกวดผมเคยเล่น MV มาด้วย แต่คนไม่ค่อยรู้ MV ของวง Sequin ครับ คนที่เธอรักอะไร
เอ้ยเดี๋ยวขึ้นเลย
อันนี้คนไม่ค่อยรู้ เพราะว่าก่อน
เดี๋ยวให้คนไปหาเอง
ที่ผมจะเข้าประกวดด้วยซ้ำ
ไม่ต้องเปิด
<laughs> เราก็ไม่รู้ไงเขาบอกเฮ้ยไปเป็นพระเอก MV แล้วเป็นพระเอก MV จริงๆ แต่ตอนสุดท้ายอะแต๋วแตก
ซีควีนซีควีนน่ารักหล่อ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 
เป็นพระเอก MV จริงๆเป็นพระเอก MV จริงๆต้องไปดูต้องไปดู หลังจากนั้นก็เว้นไปประมาณ 2 ปีครับแล้วก็ไปประกวดแล้วก็ติด แล้วก็เข้ามาอยู่ช่อง 3 เวที The Idol เวทีเดียวกับพี่ก๊อตจิรายุ พี่ก๊อตจิรายุจะเป็น The Idol 1 ผม The Idol 2
พี่เต้ยเรียนจบอะไรมาคะ แล้วก็รีวิวตัวเองตอนช่วงเรียนหน่อย
ตอนช่วงเรียนเหรอก็ค่อนข้างที่จะอยู่เรียนจบที่ม.กรุงเทพครับผมคณะนิเทศศาสตร์ภาควิชาการโฆษณาครับ
เป็นสายไหนคะตอนเรียน เป็นสายเรียน สายกิจกรรม
สายไม่เข้าเรียนเลย <laughs> โชคดีที่ได้เพื่อนดี เพื่อนก็ตามงานให้แล้วก็ให้เราทำส่งทีหลังอะไรแบบนี้เพราะว่าตอนนั้นเริ่มทำงานแล้ว
พี่เต้ยรีวิวพี่มิ้นในละครหน่อยค่ะ
โอ้มิ้นเหรอในละครมิ้นก็จะมีความเป็นนางเอกที่เล่นละครเก่งมาก เคยร่วมงานกับมิ้นมา2เรื่องแล้วไม่ว่าจะเป็นฟ้าฝากรัก แล้วก็เรื่องล่าสุดก็เรื่องซ่านเสน่หา ดีดนิ้วเปาะร้องไห้ได้ทุกเทคเลยไม่ว่าจะกี่เทคเขาก็ทำได้ผมอะไรแบบเหลือเชื่อมากบางทีแบบเฮ้ยเขาคิดอะไรอยู่ด้านในเขาน่าศึกษามากๆเลยดูจริงจังไปไหมชื่นชมในเรื่องของตอนที่เขาเล่นดราม่าคือเล่นเก่งมาก แต่ในเรื่องของหลังฉากนะ ความที่มิ้นเป็นลูกผู้หญิงคนเดียวไงในบ้านเขาจะมีความแข็งแกร่ง ผมเคยตดใส่มิ้น อันนี้คือช็อกมาก ตดใส่มิ้น ตดใส่ปุ๊บมิ้นเอานิ้วเสียบเข้าก้นผมเลยเอ้ยไม่เคยเจอนางเอกแบบนี้ ปกติเขาจะแบบอ้ายเต้ยทำอะไรเนี่ยอะไรแบบนี้แต่เขาแบบตดปุ๊บนิ้วจิ้มปั๊บ
เลย
เขา
เลย
เก็บไว้เลย
เรียกว่าการป้องกันตัว
ใช่
แบบสุดยอดมากแบบไม่เคยเจอเลยอะมาแบบเป็นก้อนเลยใช่ไหมมิ้นจิ้มมาอ่านออกเลย
ใช่โผล่มาเลยอันเรียบร้อย
ถ้าเกิดว่าพี่เต้ยตื่นมาแล้วกลายเป็นผู้หญิงสิ่งแรกที่จะทำคืออะไรคะ
เฮ้ย งงไงเรามีได้ยังไง
อ๋อ
เราไม่เคยมีไงเฮ้ยฉันต้องใส่คำไหนเนี่ยหรือโนบราดี เอาหน่อยเอาอะไรเดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
สำรวจตัวเองหน่อยว่าเฮ้ย
อ๋อ สำรวจตัวเองหน่อย
สเปคที่พี่เต้ยชอบเป็นแบบไหนคะ
ผมไม่มีสเปคสไตล์ตายตัวเข้ากันเข้าใจกันมันก็โอเคแล้วจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อน <coughs> พูดเรื่องนี้ทีไรคอแห้งทุกทีเลยเมื่อก่อนเคยมีสเปคแต่มันก็ไม่ได้แบบที่สเปคไงโอเคเราเอาที่แบบเข้าใจกันดีกว่า
เออ เออ
อยากรู้ว่าสเปคเมื่อก่อน
สเปคตั้งต้น
สเปคเมื่อก่อนเหรอเมื่อก่อนชอบแบบฝรั่ง <coughs> ลูกครึ่ง
เอ๊ะ
ลูกครึ่งหรือว่าฝรั่งแท้เลย
อะไรแบบเนี้ย เอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีสเปคแล้วไม่มีสเปคแล้วไม่มีสเปคไม่มีสเปคไงก็ได้ไม่มีอันนั้นคือเมื่อแบบเด็กๆมากๆเลยอะไรแบบเนี้ย
อ่า นางเอกที่คิดว่าเล่นด้วยแล้วรู้สึกว่าเคมีพุ่งที่สุดเลย
พุ่งที่สุดเลยเหรอจริงๆแล้วก็พุ่งทุกคนนะเคมีสาธารณะ พุ่งใส่ทุกคนเคมีนะเคมีนะพุ่งใส่ทุกคนร่วมงานได้กับทุกคนครับ
เวลาว่างพี่เต้ยมีงานอดิเรกอะไรชอบทำอะไรคะ
เวลาว่างจะชอบออกกำลังกายครับผมเป็นสาย healthy ก็จะชอบเข้าจิมเล่นกีฬาวิ่งอะไรแบบเนี้ย
เขาแต่งเพลงด้วยนะ
เฮ้ยใช่ผมแต่งเพลงด้วยผมมีเพลงอื่นนะที่แต่งไว้แต่ว่ารอคนมาทำเมโลดี้ให้
โอ้
คนไหนสนใจเชิญได้นะคะ
คนไหนสนใจเชิญได้ครับผมแต่งไว้เพลงนี้มาประมาณแบบ 5-6 ปีได้แล้วครับ
ใครอยากฟังลองคอมเมนต์มาค่ะเพราะทีมงานอยากฟัง
โอ้ย
จริง อยากรู้ว่าจะออกมาแนวไหนอกหักหรือเปล่าแต่งจากชีวิตจริงหรือเปล่
แล้วก็
เอ้ยโอ้ยมันก็ต้องมีมาจากชีวิตจริงด้วยมีมาจาก
า
moment นะตอนแต่งตอนนั้นอะไรแบบนี้บางทีมันก็แบบเนื้อเพลงมันก็พืดขึ้นมาเองอะไรแบบเนี้ย
ความฝันในวัยเด็กฝันอยากเป็นอะไร
อยากเป็นหมอฟันครับเอ้ยจริง
อุ๊ยสวย
คือจริงๆแล้วอยากเป็นหมอฟันจริงๆคือตอนเด็กๆอ่ะมันจะมีช่วงฮิตที่แบบฮิตจัดฟันแล้วคราวนี้เราไปเห็นร้านหมอฟันคือแบบแค่เปลี่ยนยางเฉยๆก็ได้แบบได้เงินเยอะแล้วอ่ะแล้วคนนั่งเต็มเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะคือแบบโอ้ฉันต้องเป็นหมอฟันให้ได้นะตอนนั้น
พี่เต้ยตอนนี้ยังวิ่งอยู่ไหมคะแล้วทำไมถึงชอบวิ่ง
อ๋อยังวิ่งอยู่ครับตอนนี้ก็วิ่งเรื่อยๆเลยเวลาเราเข้าซีนบู๊อะไรแบบนี้มันก็ทำให้แบบเราไม่เหนื่อยง่ายทำให้หัวใจเราดีสุขภาพเราดีด้วย
แล้วปกติวิ่งได้เงินไหมคนละวิ่งกันนะวิ่งราว
<laughs>
สามอย่างที่ชอบในตัวเองที่สุด
จมูกแล้วกันอย่างแรกเพราะคนบอกว่าชอบบอกว่าจมูกโด่งอะไรแบบเนี้ยชอบจมูกธรรมชาติ
อื
มีความขิงมีความขิง
อย่างที่สอง
อย่างที่สองเหรอชอบคิ้วแล้วกันอ่ะคิ้วเป็นคนคิ้วเข้มอะไรเงี้ยก็
อย่างที่สาม
ชอบปากแล้วกันมีคนบอกว่าปากเป็นกระจับหน้า
ถ้าจับ
นะ
จับ
เอ้ย พี่เต้ยมี plan กลับอำนาจเจริญเมื่อไหร่คะตอนนี้ถ่ายละครอยู่กี่เรื่อง
ปกติกลับทุกปีอยู่แล้วครับปกติกลับทุกปีแต่ว่ามีปีที่แล้วไม่ได้กลับเพราะว่าเป็นโควิดปีนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้กลับหรือเปล่าครับเดี๋ยวมีเร็วๆนี้ก็อาจจะอัปเดตไปเพราะทุกปีผมจะมอบทุนให้โรงเรียนเก่าผมเด็กที่เรียนเก่งแต่ว่าไม่มี ทุนทรัพย์อะไรแบบนี้ใช่แล้วก็มอบให้นักกีฬาโรงเรียนอะไรแบบนี้เพื่อเขาที่จะไปต่อยอดได้แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องซ่านเสน่หาเพิ่งปิดกล้องไปตอนนี้ก็มีเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่าบุพเพร้อยร้ายครับก็ฝากติดตามด้วยทางช่อง3หมดเลยแล้วตอนนี้ก็ถ่าย YouTube อยู่ครับฝากติดตามด้วย
เออชื่อช่องว่า
เอ้ย เต้ยเว้ยเฮ้ยหรือว่าจะทำเป็นแอคโคเต้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ อ
จะเหมือนลำแล้วนะเฮ้ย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 
เพื่อนที่สนิทที่สุดในวงการ
คนนี้น่าจะเป็นพี่ปั้นจันนะผมว่าพี่ปั้นจันน่าจะอยู่น่าจะสนิทแล้วก็น่าจะคุยกันได้แทบทุกเรื่องเลยพี่ปั้นจันเป็นคนสนุกสนานเป็นพี่ที่ดี
เออ
เป็นคนสนุกสนานเป็นคนมีพลังงานเยอะสนุกแหละพี่ปั้นน่ะ
เคยอ่าน ซิกเต้ยเชียร์ในจอยลดาไหมคะ
<coughs> ไม่ค่อยรู้ <laughs> ไม่ค่อยได้เข้าไปดูแต่ก็เหมือนเห็นแวบๆอะช่วงที่แบบละครออนด้วยกันอะไรแบบเนี้ย
ถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงคิดว่าตอนนี้ตัวเองเป็นอะไรอยู่คะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับโอ้ย <laughs> ไปเป็นโปรกอล์ฟอะครับผมว่านะเพราะมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมแบบเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เคยตั้งใจเคยใฝ่ฝันมาเป็นอันดับ2หลังจาก หมอฟันอยู่ในฝันอันดับ2
ใครอยากเรียนก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็
No.
ยินดี train ส่วนตัวหรือว่าจะเรียนเป็นกลุ่มก็ได้ครับ
ทำไมพี่เต้ยถึงชอบถ่ายรูปท้องฟ้าคะอันนี้คนถามมาเยอะมาก
เห็นมันดูแล้วสบายตาสบายใจดีเวลาท้องฟ้าสวยๆตอนเย็นตอนเช้าเราจะเห็นเป็นท้องฟ้าออกสีส้มๆสีชมพูสีม่วงอะไรแบบเนี้ยมันสวยมากๆครับยิ่งช่วงฤดูหนาวนะท้องฟ้ายิ่งสวยเลยเห็นแล้วมันสบายตา
ละครเรื่องไหนที่คิดว่าเล่นเป็นตัวเองที่สุด
ไม่มีนะ <laughs> มันเปลี่ยนไปทุกเรื่องเลยต้องติดตามดูแล้วจะเห็นว่ามันเปลี่ยนมันไม่มีความเป็นตัวเองเลยอาจจะเป็นเรื่องบุพเพร้อยร้ายก็ได้ก็ต้องติดตามชมครับ
ขาย
พี่เต้ยหมดเงินกับอะไรมากที่สุด
เฮ้ยอันนี้ยากละของกินมั้งผมว่า
อืม
ผมชอบกิน
สายบุฟเฟ่ต์ไหมคะ
ใช่สายบุฟเฟ่ถ้าเมื่อก่อนนะก็จะหมดเงินกับรองเท้าแต่พอได้ ASICS เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ผมก็ เต็มที่ครับผมได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ ASICS ก็รู้สึกว่ารองเท้าวิ่งที่ไหนก็ไม่สู้ ASICS แล้ว
แล้วA10ไม่ใช่แค่วิ่งนะคะวอลเลย์บอลก็ใส่ได้
ใช่ครับวอลเลย์บอลด้วยไม่ใช่แค่วอลเลย์บอลนะครับมีแบดด้วยเท่านั้นไม่พอมีเทนนิสด้วยใช่ครับ
อีกแป๊บนึงจะใส่ว่ายน้ำแล้ว
โอเค
<laughs>
สิ่งแรกที่อยากทำหลังหมดโควิดคืออะไรคะ
อยากเที่ยวครับอยากไปญี่ปุ่นสวิตเซอร์แลนด์
อืม
เขาบอกว่าเป็นเมืองที่สวยมากๆอยากจะไปสักครั้งหนึ่ง
ข้อสุดท้ายปิด Q&A วันนี้เราจะถามว่า ที่มาของชื่อช่องคืออะไรคะ
ที่มา เป็นคำถามที่มาของชื่อช่องอันนี้คือแบบไม่รู้เรื่องเลย อยู่ในกลุ่มแล้วผู้จัดการก็พิมพ์มาเต้ยเว้ยเฮ้ยแล้วมันแบบเฮ้ยใช่อ่ะรู้สึกว่ามันใช่อ่ะมันมีไม้โทกับยอยักษ์เหมือนกันเหมือนเต้ยแล้วก็เว้ยแล้วก็เฮ้ยคล้องกันพอดีเลย3คำมันเป็นอะไรที่แบบมันใช่แล้วแหละมันใช่แล้วแหละมันต้องเอาอันนี้แหละวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับผมเป็นคลิปแรกหลังจากการหายไปนานมากประมาณเกือบ2ปีได้เฮ้ยไม่ถึงหรอก <laughs> เราเพิ่งกลับมาก็อยากจะให้แฟนๆนะครับช่วยกันคอมเมนต์มานะครับว่าชอบไม่ชอบหรือจะให้ปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงอยากให้เปิดคลิปยังไงก็คอมเมนต์มาได้เสนอมาได้ผมจะอ่านคอมเมนต์เลยครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับชอบไม่ชอบฝากบอกต่อด้วยนะครับวันนี้ก็เต้ยเว้ยเฮ้ยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คลิปหน้าก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
<laughs>